ขอบคุณครับคุณแฟนสวัสดีพี่น้องครับ
อยู่โรงไม้ต้องแบกไม้ขึ้นรถ เหงื่อไหลยศส่งลูกค้าทุกวันแอบรักสาวในลงก็ไม่มัน ลองมาเพียงทองกับพี่เจอกัน โรงพลังมันอยู่ไม่ไกลโรงไม้
หนุ่มโรงไม้รักไม่นายเลยเนาะสาวลงทอก็รักไม่เต็มใจ หนุ่มโรงไม้ไม่มีเงินก้อนใหญ่ แอบรักน้องกลัวจะนอนร้องไห้ กลัวมีใครมาแย่งผู้สาวโรงทอ
หนุ่มโรงไม้โอ้ไอ้หนุ่มโรงไม้ โดนมือกายหน้าผากมันไม่พอหนุ่มโรงกึ่งเขายังไปใจอ่อนหนุ่มโรงกึ่งเขารวยเลยเป็นต่อแอบรักสาวลงทองในเสาโซตาดูน
เสียแห้งโอ้ยแห้งสาวลงทอเสาบายสู่พี่เอ๋ยบอกคิดว่าสิพายเป็นไปได้จังได้ ยืนแบบไม่ โอ้ยแบบไม่บ่ละงานอายคุณน้ำตารินเต็มถนนพอหนุ่มโรงจึงแย่ง
หนุ่มโรงไม้รักไม่ได้เลยเนาะสาวโรงทอกลัวรักไม่เต็มใจ หนุ่มโรงไม้ไม่มีเงินก้อนใหญ่ แอบรักน้องกลัวจะร้องไห้
ขอบคุณครับเอาลุกขึ้นมาแล้วกันครับ
สู้พี่เอ๋ยบอกคิดว่าสิพายผิดไปได้ แบบไม่
แอบรักสาวตาหวานที่อยู่โรงทอ ปันใจให้ ใจให้หนุ่มโรคถึงโลกลอสาวลงท่อหลอกอายเสียดายนะ ดังอีเฮ กำมีเว โอ้ยน้อยนั่นละเด้อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทะเบียนขอไข่งองูหกเจ็ดสองพิษณุโลกกรุณาขยับรถด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วกัน เอ้าวันนี้โคตรสกไปทางในโคตรสกเฮ้าขี่แตกหมดหรือยังไง ขอบคุณพี่น้องเพชรบูรณ์หลายๆครับ โอ้ว่าเป็นสิบ่มีอยู่ทั้งเขาก็คักได้ปะเนี่ยนะครับกำลังใจช่วยๆในศิลปินน้องไม้ใต้ดาวนะครับพี่น้องครับ น้องใหม่ใต้ดาวสาวน้อยเพชรแพง นะครับฝากไว้น้ำนะครับอายุสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ปีนะครับฝากไว้น้ำคือกำลังใจกันแล้วกันครับจังพอกันช่วงล่ำ มื้ออื่นครับพอกันอยู่อำเภอตาคีเด้อพี่น้องเด้อพรุ่งนี้เจอกันที่อำเภอตาคลีจังหวัด นครสวรรค์ พอกันเนาะ คนอีสานอยู่ไสครับคนอีสานครับ สุดยอดเลยกำลังใจนะครับ วันนี้นะครับเป็นมือพิเศษอีกมือหนึ่งครับ สาวน้อยเป็นแพงวันนี้ถือว่าได้รับเกียรติจากศิลปินผู้นี้ครับ เป็นโอกาสโชคดีของพี่น้องแฟนคลับ สาวน้อยเป็นแพงครับซื้อบัตรจองตั๋วเขาเมืองบริเมืองแต่สาวน้อยเป็นแพงครับ เสียงปรบมือดังต้อนรับพี่
คือบ่ได้คือบอกโจได้เมื่อนั้นวะ โอ้ได้ครับเสียบ่ แม่นบ่ครับ เอาซะนะ
สวดสวดครับ
ฮะ
อีกนายหันนายยังได้บ่เนี่ย
ฮะ มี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 เงินทอนไหมล่ะ มีแต่แบงค์ห้าร้อยเนี่ย มีเงินทอนป่ะ เอามาสี่ร้อยก่อนเอาเอาห้าร้อยไปเรียงเรียงเรียง เอามาสี่ร้อยก่อน
ไอ้ไอ้เพชรบอกไปได้เลยเดี๋ยวผมเอาติ๊บจะบากมัน
ฮะ ขอบคุณอะไรครับคุณแม่ได้ครับ โอ้เกือบกับพ่อเกือบโอ้ได้เงินซื้อได้เงินซื้อเกือบไม่แล้วหาร้อย ครับฮะ